ขอนอบน้อมแด่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้ด้วยพระองค์เอง องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเป็นบรมครูของโลก เป็นที่รักของเหล่าเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายทั้งปวง หลังจากที่เราได้ ฟังเรื่องเล่าพุทธประวัติที่หลวงพ่อได้เล่าไป ก็อย่าลืมมี ปากกาหนึ่งด้าม มีสมุดโน้ต หนึ่งเล่ม หรือถ้าไม่มี ก็เปิดฟังคลิปนี้ฟังแล้วฟังอีกหลายๆรอบเพื่อความเข้าใจ หลวงพ่อก็จะเน้นให้ฟังก็จะมาร์คให้ดูว่าตัวไหนที่ควรจะต้องจำ บ้าง หลังจากที่ เราได้เรียนรู้ได้ฟังเรื่องของที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสรู้และ ถัดจากนั้นองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงเสวยมุติสุขเป็นเวลา 49 วัน 7 สัปดาห์แล้วเนี่ย พระองค์ก็พิจารณาว่า ธรรมที่พระองค์ได้ตรัสรู้นั้นลึกซึ้งเป็นอย่างมาก เราควรที่จะ ได้นำสิ่งที่เรารู้ ธรรมะเหล่านี้เนี่ย หรือว่าหลักธรรมเนี่ยไป สอนไปบอกต่อ คนอื่นเขาจะ รู้ธรรมหรือตรัสรู้เหมือนพระองค์หรือไม่ พระองค์ก็ทรงตรัสอย่างนั้น ทรงดำริ แต่พระองค์ก็มีพระมหากรุณา ธิคุณ อันยิ่งใหญ่ พิจารณาไปถึงเรื่อง บุคคลเนี่ยมันมี4ประเภทนะ บุคคลมี4ประเภท ก็เปรียบเสมือนกับดอกบัวสี่เหล่า อุคติตัญญูวิปจิตัญญูนัยยะปทปรมะ มีอยู่4ประเภท บุคคลที่เป็นอุคติตัญญูนี้ก็คือบุคคลที่ สามารถที่จะรู้ธรรมได้โดยง่าย พูดคำสองคำ แค่หัวข้อธรรมก็รู้แล้ว วิปจิตัญญูก็คือบุคคลที่จะต้องอธิบายเพิ่มเติมโดยพิสดารอีกนิด ก็สามารถรู้และตรัสรู้ธรรมได้แล้ว บุคคลที่จะต้องเคี่ยวเข็น อบรมสั่งสอนฝึกปรือบ่อยๆ ต้องเพิ่มความขยันเข้าไปจึงจะสามารถรู้ธรรมได้ และ กลุ่มสุดท้ายคือปทปรมะผู้มีบทเป็นอย่างยิ่ง เปรียบเสมือนกับดอกบัวที่เสมอตม ที่ จะต้องเป็นอาหารของเต่าและปลา ในเวลาอันใกล้ ก็เหมือนกับบุคคลทั้งหลายที่ เป็นบุคคลที่เป็นปทปรมะ คือไม่สามารถจะ สอนจะบอกอะไรได้เลย มีอยู่4กลุ่ม พระองค์จึงพิจารณาว่าอย่างน้อยก็มี3กลุ่มเบื้องต้น ที่พอที่จะ ได้แสดงธรรม ได้ให้หัวข้อธรรม เขาอาจจะตรัสรู้ได้เป็นลำดับแต่ละคนแล้วแต่บุญบารมีนั้นๆพระองค์ทรงดำริเช่นนี้ จากนั้นองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ทรง พิจารณาตกลงพระทัยว่า เอาละเราจะประกาศพระศาสนา ศาสนาแห่งพุทธโคดมคือพระพุทธศาสนา เริ่มต้นแต่ตอนนี้เลย พอตกลงพระทัยพระองค์จึงนึกถึงบุคคล นึกถึงบุคคลที่สมควรจะแสดงธรรมโปรดก่อนซึ่ง จะต้องเป็นบุคคลประเภทบัวพ้นน้ำ คือให้ธรรมะ โปรดด้วยธรรม แล้วสามารถบรรลุธรรม ได้อย่างรวดเร็วที่เป็นบัวพ้นน้ำคือประเภทอุคจิ ตัญญูนั่นเองนะ แล้วทีนี้ พอนึกถึงบุคคลที่เป็นประเภทบัวพ้นน้ำที่รู้มาทุกสิ่งทุกอย่าง ที่เป็นถึงขนาดระดับครูบาอาจารย์ปรมาจารย์เนี่ยพระองค์จึงนึกถึงอ๋อ เราจำได้ว่า เรานี่ นะพระองค์ทรงตรัสนะทรงดำรินะ ทรงนึกถึงอาราลดาบสและอุทกดาบส แต่ พระองค์ มาทรงทราบว่า อาจารย์ทั้งสองของพระองค์นั้น สิ้นชีพแล้ว จึงลำดับต่อไป ตัดสินพระทัยว่าบุคคลต่อไปอ๋อ เราจำได้ว่า ผู้ที่มาเฝ้าดูแลอุปถัมภ์ของเราที่ดงคสิริ คือปัญจวัคคีย์ ทั้งห้า เราจะเดินทางไปแสดงธรรมไปโปรด ปัญจวัคคีย์แล้วพระองค์ก็เสด็จไปที่ ป่าอิสิปตนะ <coughs> มฤคทายวัน อยู่ที่พาราณสี ก็คือเมืองแห่งแม่น้ำคงคานั่นเองนะ เสด็จไปที่ป่าอิสิปตนะมฤคทายวันนะ ตัดสินใจ โปรดปัญจวัคคีย์เสด็จไปที่ป่าอิสิปตนะมฤคทายวันเพราะว่าปัญจวัคคีย์ก็อยู่ที่นั่น อาศัยอยู่ที่นั่น พอไปถึงที่นั่นในเวลาเย็นของวันขึ้น14ค่ำเดือน8 14ค่ำเดือน8 14ค่ำเดือน8คือวันพระน้อย15ค่ำเดือน8คือวันพระใหญ่หรือวัน อาสาฬหบูชานั่นเองนะ14ค่ำเดือน8เมื่อแรกพบพระพุทธองค์ ปัญจวัคคีย์ก็แสดงอาการไม่เคารพ ปัญจวัคคีย์แสดงอาการไม่เคารพเชื่อฟัง พระพุทธเจ้าพระศาสดา เพราะอะไร เอา ก็สิทธัตถกุมารพระสิทธัตถะนี่ ปฏิบัติอย่างอุกฤษอยู่ดีๆบำเพ็ญทุกขกิริยา ทรมานพระวรกายอยู่ดีๆ ก็หันไป หยุดทำแล้วก็เสวยพระกยาหารแล้วก็ไปนั่งสมาธิ หลับตานั่งธรรมดาบำเพ็ญเพียรจะบรรลุได้ยังไงขนาด บำเพ็ญทุกขกิริยาที่หนักหน่วงขนาดนั้นก็ไม่บรรลุแล้วอ่ะ ดังนั้นเราก็ถือว่าท่าน ทำให้เราผิดหวัง ก็เลยหนีไปที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวันนะปัญจวัคคีย์นะ พอมาเห็นองค์พระศาสดาทรงเสด็จไปแรกพบจึงแสดงอาการไม่เคารพ พระศาสดา ต่อเมื่อองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเตือนแล้ว ว่าท่านเห็นอาการของเราที่มีวรรณะผ่องใสอย่างนี้ หรือไม่ท่านเคยเห็นอาการอย่างนี้หรือไม่ของเรา ปัญจวัคคีย์จึงหยุดฟังตั้งใจฟัง พระธรรมเทศนากันแรกที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดง ในวันรุ่งขึ้นชื่อว่าธรรมจักกัปปวัตตนสูตร พระสูตรนี้เป็นพระธรรมเทศนากันแรก เป็นพระธรรมเทศนากันแรกที่มีความหมายมากๆ เพราะถ้าหากไม่มีใครสามารถเข้าใจได้ ก็จะทำให้พระองค์ ท้อพระทัย ฉะนั้นพระธรรมเทศนาที่เรียกว่าธรรมจักกัปปวัตตนสูตร ซึ่งถ้าโยม หรือทุกท่านได้เดินทางไป นมัสการสี่สังเวชก็จะเป็นหนึ่งในสี่สังเวชนะก็คือธรรมิกสถูป หรือสถานที่ที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมจักกัปปวัตตนสูตรโปรดปัญจวัคคีย์นั่นเองนะก็สร้างสถูปใหญ่เอาไว้อยู่ตรงนั้น สถูปใหญ่มากแล้วก็เป็นสถานที่พักผ่อนของชาวอินเดีย หลวงพ่อไปมาก็ถ้าอยู่ในช่วง high season ก็จะเป็นคนไทยพระสงฆ์เยอะมากไปสวดบทอะไรรู้ไหม สวดบทธรรมจักกัปปวัตตนสูตรที่นั่น อากาศเย็นสบายมากนะในช่วงที่เป็น high season ถ้าเป็น low ก็จะร้อนก็จะเห็นแต่ชาวอินเดียส่วนมากนักท่องเที่ยวชาวไทยพระสงฆ์ก็จะไม่มีในช่วงที่ไม่ใช่ช่วงที่เป็นการไป กราบไหว้สีสังเวยนะ เพราะนั้นนี่ถ้าได้ไปอยู่ตรงนั้น ก็จะนึกภาพนะนึกภาพไปตามกันเลย แล้วก็ ป่าอิสิปตนมฤคทายวันแล้วก็ถัดไปอีกหน่อยหนึ่ง ก็จะเป็นวัดไทย วัดไทยอยู่ตรงนั้นนะวัดไทยอยู่ตรงนั้น แล้วก็ ถัดจากวัดไทยไปก็จะเป็นธรรมิกสถูปอยู่ตรงนั้นนะ แล้วก็ การแสดงพระธรรมเทศนาซึ่งเป็นพระธรรมเทศนากันแรกที่เรียกว่าธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรนี้สำคัญมาก ถ้าพระองค์ทรงแสดงธรรมแล้วเกิด ไม่มีใคร รู้ธรรมหรือบรรลุธรรมเหมือนพระองค์อ่ะ พระองค์ก็จะท้อเลยนะเพราะเป็นการแสดงธรรมกันแรก ปรากฏว่ามาติดตามต่อนะ พระธรรมนี้เป็นธรรมที่ลึกซึ้งเกินกว่าคนทั่วไปจะยังถึงที่เรียกว่าธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร พระองค์ทรงแสดงไปแล้วเนี่ยก็ปรากฏว่าโกณฑัญญะได้ดวงตาเห็นธรรม สำเร็จเป็นพระโสดาบัน ในเวลาแสดงธรรมจบ พุทธองค์จึงทรงเปล่งอุทาน แล้วพระองค์ทรง ก็คือทรงยิ้มนั่นแหละนะ แย้มพระโอษฐ์ยิ้ม พระองค์จึงทรง ตรัสว่า มีเรื่องราวที่ตามมาอย่างนี้ หลวงพ่อ ขออนุญาตขีดใหม่ รู้แล้วหนอ อุทานนี้ ท่านโกณฑัญญะจึงมีชื่อเพิ่ม ขึ้นมาว่าอัญญาโกณฑัญญะนี่ ปรากฏว่าองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงเปล่งอุทานว่า อัญญาสิวัตโพโกณฑัญโยอัญญาสิวัตโพโกณฑัญโย ผู้เจริญ โกณฑัญญะได้รู้แล้วหนอเนื่องจากว่าโกณฑัญญะ พราหมณ์เนี่ยได้ดวงตาเห็นธรรมเป็นพระโสดาบันใน เวลาเทศนาจบพอดี จึงได้ชื่อใหม่ว่าอัญญาโกณฑัญญะ โกณฑัญญะคือชื่อเดิมคือพราหมณ์โกณฑัญญะพราหมณ์ อัญญาก็คือรู้แล้วรู้แล้วอัญญาโกณฑัญญะ คือโกณฑัญญะรู้แล้วหนอนั่นเอง ท่านจึงได้ทูลขอบรรพชาอุปสมบท ในวันนั้นองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงบวชด้วยวิธีเอหิภิกขุอุปสัมปทา เอหิภิกขุอุปสัมปทานะเดี๋ยวตรงนี้เนาะ เอหิภิกขุอุปสัมปทา อะไรคือการบวชด้วยวิธีเอหิภิกขุอุปสัมปทาซึ่งปัจจุบันไม่มีแล้ว บวชด้วยวิธีการเอหิภิกขุอุปสัมปทา คือการบวช ได้เฉพาะองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงบวชให้เท่านั้นนะ คำกล่าวเปล่งวาจาบวชง่ายมากเลยเอหิไม่มีรถแห่ ไม่มีการโกนจุกโกนผมไม่มีพิธีกรรมอะไรไม่มีการเข้าโบสถ์ไม่มีอุปัชฌาย์ไม่มีอะไรใดๆทั้งนั้นมีแต่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเปล่ง ให้ ให้ แก่อัญญาโกณฑัญญะว่า ท่านจงเป็นภิกษุมาเถิด นี่ท่านจงเป็นภิกษุมาเถิด เอหิภิกขุ แปลว่าท่านจงเป็นภิกษุมาเถิด ธรรมอันเรากล่าวดีแล้ว ท่านจงประพฤติพรหมจรรย์ เพื่อทำที่สุด แห่งทุกข์โดยชอบเถิด พระอัญญาโกณฑัญญะหรือท่านอัญญาโกณฑัญญะสำเร็จเป็นพระภิกษุด้วยวาจาแค่นี้เท่านั้นนะ และเป็นพระสงฆ์รูปแรกในพระพุทธศาสนา เอาละ ตรงนี้ พระรัตนตรัยครบสามแล้วนะโยม พระพุทธเจ้าทรงตรัสรู้ พุทธะ แล้วพระพุทธเจ้าได้ทำ ทรงแสดงธรรม ธรรมะ และทรงบวชด้วยเอหิภิกขุแก่อัญญาโกณฑัญญะ เป็นภิกษุแล้ว ตรงนี้ คือพระสงฆ์รัตนะครบสามประการ ถ้ามีคำถามว่า รัตนตรัยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์สามประการครบครั้งแรก ตอนไหนวันอาสาฬหบูชาให้นึกถึงนะ แสดงธรรม กันแรกในพุทธศาสนาเรียกว่าธรรมจักรปวัตตนสูตร แล้วบวชให้อัญญาโกณฑัญญะเป็นภิกษุองค์แรกในพระพุทธศาสนา และอีก4วันถัดมา ปัญจวัคคีย์ที่เหลือก็ได้อุปสมบท ทั้งหมดได้บวชทั้งหมดในวันแรม5ค่ำเดือน9เชื่อไหม ข้อมูลตรงนี้ จะไม่มีใคร ไม่ค่อยมีใครจะรู้เท่าไหร่นัก ส่วนมากเราจะไปศึกษาแต่เรื่องสำคัญใหญ่ๆ เวลาเราไปแข่งขันการ ตอบ ปัญหาพระพุทธศาสนา ทักษะเชิงวิชาการในพระพุทธศาสนาเนี่ย เขาจะนำคำถามเหล่านี้มาถามคำถามที่คนจะไม่ค่อยจำและก็ไม่ค่อยได้เรียน คือเขารู้อยู่แล้วว่าอัญญาโกณฑัญญะบวชวันไหน บวชวันไหน15ค่ำเดือน8ใช่ไหมอัญญาโกณฑัญญะเป็นภิกษุสงฆ์รูปแรกในพุทธศาสนาแล้วเขาจะถามว่า แล้วพระภิกษุอีก4รูป แล้วพระภิกษุอีก4รูป วัปปะภัททิยะมหานามะอัสสชิเนี่ยอีก4รูปนี่ อุปสมบทวันไหน ต้องตอบให้ได้นะ ถัดไปอีก4วัน นับไปเลย ตรงกับวันแรม5ค่ำเดือน9พุทธองค์ทรงแสดงอนัตตลักขณสูตร โปรดพระปัญจวัคคีย์ จนทั้ง5ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ นับว่ามีพระอรหันต์เกิดขึ้นในโลกแล้ว6รวมกับพระพุทธเจ้า พระอรหันต์เกิดขึ้นกี่องค์ ในวัน อาสาฬหบูชา รวมกี่องค์6องค์รวมกับพุทธเจ้า ปัญจวัคคีย์ทั้ง5คือโกณฑัญญะวัดโกณฑัญญะ มหานามะอัสสชิ โกณฑัญญะวปะภัททิยะมหานามะอัสสชินะ5รวมองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้ารวมเป็น6หลังจากที่ทรงตรัสรู้เสวยวิมุตติสุขและทรงประกาศธรรมทรงแสดงธรรม แล้วก็มีพระสงฆ์เกิดขึ้น องค์แรกในโลก และ ทำให้ รัตนะครบ3ประการคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นั่นเองนะคุณโยมนะนี่ก็คือเป็นสิ่งที่ควรจะต้องศึกษา เราก็กำหนดจดจำเอาไว้จดเอาไว้จดเอาไว้กันลืมจำไม่หมดจดไว้กันลืมนะ ต้องอนุโมทนาทุกท่านที่สนใจใฝ่รู้ใฝ่เรียน เกี่ยวกับเรื่องของพระพุทธศาสนา ถือว่าเราเป็นผู้รักษาพระพุทธศาสนาเลยนะ